นี่นี่นี่อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ก็เหลือยี่สิบห้าบาท
เหลือยี่สิบห้าโอ้ย my god
ของฉันเหลือยี่สิบ
โอ้ค่ะ
ยังได้อยู่เปล่าวะฉันเนี่ย
อืม
จานใหญ่นั่นยังไงนะคะ
<laughs>
ห้าสิบ
ตอนนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆที่นี่นะคะบิ๊กซีในเมืองสุพรรณบุรีค่ะ ตอนนี้คุณครูก็มาถือโอกาส
แวะทุกร้านเลย
ใช้เงินคนละครึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ใช้แล้วนะคะ ดีใจมากเลย
คนละครึ่งคนละครึ่งค่ะคนละครึ่งค่ะ
เฮ้ นี่ก็คนละครึ่งเหรอ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งเหมือนกัน
ยี่สิบบาท
ยี่ <laughs> ไปเราไปดูกันว่ามีอะไรที่อยากจะใช้คนละครึ่ง ยั่วน้ำลายมากเลยใช่ไหมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เราเราเราออกเจเมื่อไรเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ค่ะวันนี้ก็เลย กินไก่กินหมู
ออกแล้วใช่ไหมคะ
ออกแล้วค่ะออกแล้วค่ะ
ออกแล้ว
ของพี่ยานะน่าจะ
เราต้องยืนยันว่าเราออกเจแล้วนะคะ เราก็จะอันนี้ยังไม่รู้เลยเนี่ยซื้อไม่รู้ว่าเขาเรียกแกงอะไรเนี่ย
แกงป่า
แกงป่าไข่
ป่าไข่ไก่ไก่
แกงป่าอะไรไข่เหรอ ไข่ไข่
ไก่ไก่
อืมคณะของเรา
อ๋อจะเท่ากับหนึ่งร้อยอ่า
ตอนนี้ยัง
ใช่คนละครึ่ง
คนละครึ่งเหมือนกันใช่ไหมคะ
เห็นไหมได้ปลาตัวละถูก
อืมได้ปลาอีกแล
เอ้ อตัวละร้อยเองอ่ะ
ว อืม อันนี้ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ทำยังไงอ่ะเราอยากได้มั่งอ่ะ คนละครึ่งค่ะคนละครึ่ง ไม่ละมีมี
สนุกกับคนละครึ่งนะคะ อืม มีความสุขมากเลยในการใช้เงินคนละครึ่ง
ตังเยอะ
มัน อันนี้ปลา
ปลา
ปลาเผา
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมเผาใช่ไหมเนี่ย กล่องเนี้ยร้อยบาท
ร้อยเดียวค่ะ
โอ้โห
คนละครึ่ง
โชคดีมากโชคดีมาก ตลาดอาหารวันนี้คึกคักมากเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนได้ใช้คนละครึ่งนะคะ สิทธิ์คนละครึ่งนี่มีประโยชน์มากเลยค่ะก็ภูมิใจนำเสนอ ได้แล้วได้อีก
สิบเจ็ดบาทห้าสิบคนละครึ่ง
<laughs> อะไรของหนูอะไร
เป็นเอ่อหนังไก่
อ๋อ
ไก่ทอด
จ้ะทานให้หมดนะวันนี้ทานไม่หมดอยู่ในตู้ นี่เราก็มาลุ้นวิธีการเข้าแอปกันนะคะ นี่คุณครูก็เพิ่งเข้าเป็นเมื่อสักครู่เนี้ย อาหารทุกร้านเนี่ยจะคนละครึ่งหมดเลยนะเนี่ย
นี่นี่อะไรข้าวเหนียวเอาขนม
เนี่ย เนี่ยคนละครึ่งหมดเลยดูป้ายสิ
ข้าวเหนียวมูน
เนี่ย ป้ายคนละครึ่งหมดเลย เนี่ย คนละครึ่งทุกร้านเลย เข้าโครงการดีมากเลยเนี่ย อืม อืม อันนี้ อันนี้แก้วเท่าไหร่
สิบห้าบาท
นี่ดูสิเนี่ย คนนี้แหละซื้อยัง
ซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้วค่ะ
เอาเหรอ
มานี่
ปลาค่ะ
อันไหนไหนยกสิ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 
แล้ว
ยกหน่อย
ยกสิยกสิ
ปลาค่ะ
ป้าพี่แดงนี่เท่าไหร่
ตัวร้อยสามสิบก็เหลือหกสิบห้าบาทค่ะ
โอ้ตายตายตายกินได้ยังไงหกสิบห้าไม่
ถูกมากโอ้ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณรัฐบาลนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ที่ที่
ที่สนับสนุนโครงการของยังยังไม่หมดพี่
โครงการ ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ
ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้อันนี้ก็น่าทาน
ร้อยสามสิบกับยี่สิบห้า
น่าทาน
ร้อยห้า
อันนี้แซ่บ
ร้อยห้าห้าละ
อันนี้แซ่บเล้ง
จ่ายไปร้อยห้าห้าละ
เหรอ ตลาดอาหารนะคะ ใช้คนละครึ่งเกือบทุกร้านเลยนะคะ อืม อืม นี่
ขนมปังโฮลวีตค่ะ
อืม นี่นี่นี่อันนี้ก็สนับสนุนแล้วนะคะ
ปังโฮลวีตค่ะ
ใช้
นี่
คนละครึ่งวันนี้เป๋าตังตุงแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้
ไหนอ๋อ
<laughs> เออ
เดี๋ยว
อืม น่าทาน
นี่ก็สี่สิบบาท
เออ
นี่นี่นี่ก็ นี่คนละครึ่งเนี่ยเนี่ย
เออ
ก็เหลือยี่สิบบาท
พอแล้ว คนละครึ่งหมดเลยเนี่ย เนี่ย ทุกร้านเลย อืม คนละครึ่งทุกอย่างเลย เป๋าตัง เป๋าตัง เอาไป
คนละยี่สิบบาท
อืม นี่นี่นี่ อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
ก็เหลือยี่สิบห้าบาท
เหลือยี่สิบห้า โอ้ย my god
ของฉันเหลือยี่สิบ
โอ้ ค่ะ
ยังได้อยู่เปล่าวะฉันเนี่ย
อืม
จานใหญ่นั่นยังไงนะคะ
<laughs>
ห้าสิบ
เรียบร้อยแล้วนะคะ คนละครึ่งของคณะเรา นี่ <laughs> เป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อน้องเอพามาอะไรเนี่ย <laughs> นี่ เออ ต้องซื้อใช่ไหมเนี่ย ต้องซื้อ นี่ดูสิเนี่ย ในรถเอาไว้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่ ค่ะ คุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศในการใช้เงินคนละครึ่ง เป๋าตัง เป๋าตังค่ะ ที่โรบินสัน แล้วที่นี่อะไรนะที่ไหน อันนี้บิ๊กซี ที่บิ๊กซีสุพรรณบุรีค่ะ